แล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อวายค่ะ
บาร์เรียนที่ไหนฮะ
เรียนอยู่ธรรมศาสตร์ค่ะ
โอเควันนี้เรามาถ่ายนอกรอบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปดูรูปกันครับ
ค่ะ
ลองแบบ เออ หนึ่งสอง เฮ้ยดีมุมนี้ดีหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองดี ขยับซ้ายตัวเองนิดนึง โอเคหนึ่งสองลองมา อ่ะ ดี เอาตัวกลางๆดีกว่าครับไปอ่ะมันให้แสงลงหน่อย เห็นอยู่ตัวนี้แหละอ่ะตัวนั้นแหละ ครับนะครับ หนึ่งสอง มา นี่ ลองเอา ลองเอา วายลองเอาหน้ามาพิงตรงนี้ ประมาณนี้ อ่าอ่า เออดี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  วายยืนตรงเงาเงานี่นะ ดี ยกหน้าขึ้นอ่ะให้หน้าโดนแสงเอออย่างเงี้ย โอเค ดี ออกมาเยอะๆหน่อยได้ปะ สูงสุดแล้วใช่ปะ <laughs> เออขยันนิดนึงขยันนิดนึง โอเคโอเคหนึ่งสองดี มองเฉียดไปทางโน้นนะ โอเค แค่นี้แหละ Yeah. หนึ่งสองดี เดี๋ยวมองเผื่อๆไปเผื่อๆแดดมาแล้วแดดมาแล้วขออีกนิดนึง เอามองกล้องเลยก็ได้ นี่ ขอแบบ เอาไว้นั่งที่เดิมแหละ เออมุมนี้ดีมุมนี้ดี ขอแบบจับตาแบบเมื่อกี้หน่อย จับตา ยกขึ้นมายกเออประมาณนี้ดีดีดี เออมุมนี้สวยข้างหลังมันเขียว ขอตานิดนึงไม่ต้องมองกล้องเออลืมตาลืมตา
อืมสวยอะเพราะว่าข้างหลัง
ไป นี่หนึ่งสองสวย หันข้างหันข้างหันข้าง อ่ะหนึ่งสองสาม นี่หนึ่งสองสวย มองกล้องเล็กก็ได้เราจะได้เห็นตัวเองหนึ่ง อันนี้เป็นคณะของน้องวายนะฮะ วิทยาลัยสหวิทยาการ มองเข้าไปครับ โผล่หน้ามาอย่างเงี้ยปะเงี้ยเออ โอเค มา มา หนึ่งสองมา ดีดีดี มาอีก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  วายต้องมาหมุนมากับตรงกลางอ่ะตรงเนี้ย
อ่า
ตอนนี้ย้าย location มาที่กระทรวงกลาโหมนะฮะ ตึกสีเหลืองที่ใครๆก็ต้องมาถ่าย แค่แบบดึงก็ได้มาดิ เออเออให้ดูเอียงไปจริงๆอ่ะเออสวยสวย หนึ่งสองสาม โอเค เออนี่ ลองเอามือมา ตรงแฮนด์หน่อย เมืองทองบูธไหนขาดคนบอกได้ กอกซี่หนึ่งสองสวย โอเคหนึ่งสอง ยิ้มหน่อย วายขยับรถ ดีดีเดี๋ยวรอรถเมล์ไปก่อน หนึ่งสอง